ท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Julong Boy นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft แบบเอาชีวิตรอดนะครับ แต่ขอลง mod สักนิดหนึ่ง mod ที่ผมจะมีลงนะครับก็ เดี๋ยวเราจะไปอธิบาย อันนี้คือสร้างโลกใหม่เลยนะครับนี่ Survival นี่ตั้งชื่อกันตั้งชื่อว่า งงๆนะครับ จะได้ไม่เผลอลบนะ ก็จะเป็นโหมด easy นะ ผมเล่นไม่เก่งครับ แล้วก็เราก็จะดู mod ที่เราจะลงนั้น ก็จะมีหลาย mod อยู่ครับ อ่ะ mod แรกครับ mod แรกจะเป็น mod เกี่ยวกับเพิ่มอาหารเข้ามาครับ ใช่ป่าวะ ใช่ครับ mod เพิ่มอาหารมาครับ แล้วก็เพิ่มของอะไรมา แล้วก็นี่ครับ อันนี้ก็เป็น mod เพิ่มอาหารเหมือนกันครับ ต่อไปเราก็จะเอาเจ้านี่มาครับ อ่า ที่วาร์ปกลับบ้าน ตัดต้นไม้ทีเดียวครับ อาจจะเยอะนิดหน่อยนะ เยอะนิดหน่อยครับ อ่า แล้วก็มอดปืนครับ แค่นี้ครับ ไม่ค่อยเยอะมากนะ แล้วก็โหมด survival นะครับ แล้วผมก็จะปรับให้ตายแล้วของไม่ตกนะ ขออนุญาตปรับตายของไม่ตกนะ โอเคครับ งั้นไปเริ่มกันเลย ผมจะ แล้วก็อันนี้จะเป็นคลิปแรกที่มีปกคลิปนะครับ อันนี้จะเป็นคลิปแรกที่มีปกคลิปครับ เป็นคลิปแรกที่มีปกคลิปเลย เดี๋ยวเราลองโหลดก่อนนะครับ เป้าหมายของเราคือการจบ Ender ก่อนนะครับ ไม่รู้จะทำได้ไหม ไปกันครับ ให้มันโหลดช้าจัง ผมเพิ่มมดเยอะไปเลย แล้วก็ภาษาไทยก็ลองไปหาใน YouTube เอานะครับ อ่า ถ้าเห็นนะ ผมก็เพิ่งได้ภาษาไทยมาไม่กี่เดือนนะครับ ลองไปหาดูผมช่อง
สี่เหลี่ยมสีดำอันใหญ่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 
เอออะไรอะไรเอออะไรอะ อะไรคือ อะไรคือสี่เหลี่ยมสีดำมันใหญ่ครับ ไม่รู้ครับ มาดูกัน ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วครับ เกิดในไบโอมที่ไหนสักแห่งครับ ไม่รู้เหมือนกัน ไปกันดีกว่า โอเค คลิปนี้ก็ขอเป็นคลิปสั้นๆ ไม่ก็ไม่ได้ยาวมากครับ ผมไม่อยากทำให้ยาวมากครับ อันดับแรกเราจะตัดไม้ก่อนทุกคนอยากสังเกตนะ เฮ้ย ทำไมมันไม่หล่นนะครับ ต้องใช้ขวานก่อนครับ แล้วก็จะมีหนังสือคู่มือกันบอกครับ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร ไม่ได้ช่วยให้ตัดไม้เร็วขึ้นด้วยนะครับ โอเคงั้นมาครับเลยปั๊บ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  เราจะหาที่สร้างบ้านครับผมจะไม่เอาหมู่บ้านเอ้ยต้องหาหมู่บ้านนี้ ผมอยากทำฟาร์มนะ ทุกคนจะครับต้องครับอย่างที่คุณเคยปึ๊บปึ๊บ โอเคมาครับเริ่มครับ ต่างครับอ่าสิ่งที่เราจะครับเป็นอย่างแรกคือขวานดาบ ประมาณนี้ครับ เพราะว่าของไม่พอ ทำไมเป็นดาบสองอันนะเออช่างมัน ก็คุ้มครับคุ้มค่า บักมั้ง ตัดต้นไม้ครับอันนี้ต้นไม้แบบนี้มันยังไม่ได้นะ ต้นไม้แบบโตกันยาวครับ โอเคมาดูมาว่ามันใช้ได้ไหม เต็มตัวครับเราหาต้นไม้ใหม่ก่อน ตัดต้นนี้ให้ครบก่อน โอเคเนี่ยมาดูกันว่ามดจะใช้ได้ไหมมดตัดต้นไม้ครับ อ่าใช้ได้นะครับยังใช้ได้อยู่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับเพราะตัดต้นไม้ไม่รู้ แค่นี้พอครับ ก็ครับครับ ตึกตึก ครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเรียบร้อยครับ ได้เสร็จแล้วเราจะทำ หินแล้วเราก็จะหาทำอุปกรณ์หินอย่าง เราจะทำที่ขุดก่อนนะ แต่จะง่ายๆคือ pickaxe ครับ เฮ้ยเฮ้ยมีอย่างหนึ่งที่ผมลืมครับขออนุญาตปรับตายของไม่ตกก่อนครับคลิปนี้ผมไม่รู้ว่า อ่าเดี๋ยวเราจะ skip ไปนะครับ โอเคครับมาแล้วครับอ่าผมก็ได้เอาวันมาด้วยแล้วก็ทำ ครับ โอเค แล้วขุดอ่าผมนี่ครับเราก็จะ เอาไม้ไปเก็บ เมื่อกี้เหมือน นี่ครับเมื่อกี้เจอนี้นะฮะนี้เลย งั้นเราจะลองไปดูครับ อุ้ยมีเหล็กครับ มาเหล็ก อันดับแรกเราต้องทำที่ขุดครับ ที่ขุดหินครับ ครับ ตึ๊บ ตึ๊บ โอ้โหได้เหล็กเลยฮะถือว่าเป็นการโชคดีนะครับที่จะมาเจอทางนี้ออโต้ครับแล้วก็ ทำที่ขุดครับ ไปขุดกัน โอเคเฮ้ย เสียว อ่ามีถ่านให้ด้วยครับ เผื่อได้ทำเป็นทอสครับ โอเค เหมือนจะมีเหล็กแค่ก้อนเดียวครับ มีเหล็กก้อนเดียวครับ ไม่มีครับ เราขุดรอบๆดูแป๊บนึงครับ โอเคน้องไก่ แล้วก็มีถ่านแล้วเราอะไรเนี่ย โอ้ โอ้เหมืองนี้ดีครับมีเหล็กด้วยแล้วก็มีของเต็มเลย อุ๊บนี่ครับ โอ้ถ่านถ่านถ่าน อ่านะครับ จะไม่มีการเสกนะผมจะไม่เอาเสก ไม่เสกของนะ ยังไงต่อครับอ่าโอ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย อ่า มันจะขุดทองแดงไปนะครับไปคราฟปืนครับ แล้วเราก็จะทำฟาร์มเพิ่ม ในการ แล้วเราก็จะขุดไปแล้วครับ นี่ฮะเราก็เจอของเยอะมาก โอ้โหเจอแบบ อีกหนึ่งก้อนผมว่าผมจะไปคราฟโล่ ไม่ก็เก็บไว้ใช้ก่อนครับ คิดว่าจะเอาไว้ใช้อะไรก็คอมเมนต์มาครับ อ่า นี่ถ่านเยอะมาก จริงๆเราใช้ไม้เป็นถ่านได้นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับ ใช่ครับ ผมเพิ่งรู้ครับ ก็เหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่า เร็วมัน สามารถกู้ โอ้ยอุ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 ้ย เกือบตาย ตายแล้วนี่นะถอยออกมาก่อนโอ้ย โอ้โหยไม่ได้เสกครับไม่ได้เสกครับอันนี้เจอเจอเจอจริงๆนะ ไม่ได้เสกนะ โหพักอาศัยอยู่ตรงนี้ดีกว่า มืดมากมืดมาก ครับต่อครับ ปั๊บปั๊บ ปึ้งปึ้งปึ้ง โอเคนี่พอ ไปต่อดีกว่า แป๊บเดียวได้เหล็กเลยนี่ถือว่าโชคดีมากครับอยู่ดีเจอเพชรนี่ผมตื่นเต้นมากนะ โอ้ย มืดอะ ขวาซ้ายดิ โอ้ โอ้ โอ้รวยแล้วรวยแล้วงานนี้ ไม่เห็นอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยบักบัก โอ้ย แป๊บ ไปกันต่อ จะได้นะ ที่ทำนี้ทำไหนนะ ทำทำนี้ปะก็ทำนี้เลย นะ โอ้โห อันตรายอันตราย มันมีถ้ำที่เป็นถ้ำเล็กเป็นถ้ำ ถ้ำไหนอ่ะ เอาลงแล้วเวรกรรม เอา เนี่ยนี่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  ไม่ใช่มันอยู่ตรงไหนอ่ะ คนเดี๋ยวผมไปหาก่อน โอ้โหอุตส่าห์เจอเหล็กสิบเก้าก้อน ต้นเกมถือว่าเยอะนะครับ ตอนต้นเกมนะ เอาไม้ไปเยอะครับ เราจะหาหมู่บ้านกันครับแล้วเราก็จะย้ายชาวบ้านทั้งหมด ไปทำฟาร์มโกเลม ฟาร์มโกเลมย้ายชาวบ้านมา ครับ แล้วก็จะทำ ฟาร์มวัวนะครับก็จะประมาณนี้ที่คาดการไว้ในอนาคตนะครับ และตอนนี้ผมหาถ้ำไม่เจอ ประเด็นนะผมหาถ้ำไม่เจอ หาตรงไหน นี่ปะโอ้นี่นี่นี่ เจอแล้วครับ โอ้โหโชคดีนะที่กลับมาเจอได้ โอเคโอเคโอเค อันดับแรกจะกลับไปที่เดิมก่อน เมื่อกี้เหมือนเจอ โอเคเดี๋ยวเราครับที่ อะไรก่อนต่างๆกัน ที่ขุด นะครับอะไรต่างๆที่มันเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ขวาน ไปกัน โอ้ โอ้ยเกือบแล้ว โอเครอดรอด ทำคบเพลิงของ โอ้ยตรงนั้นก็มีเหล็ก เสียวอะ เดี๋ยวไปของเราก่อน ครับผมอาจจะเล่นไม่เก่งเท่า ใครหลายๆคนนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ผมก็ไม่ใช่คนที่เล่น โหอันตรายครับ ตรงนี้อันตราย อันตราย ไม่เลย ลูกหินนี้ทำอะไรได้ผมเก็บไปก่อน หินเรียบมันใช้หินนี้ทำครับทุกคน โอ้เดี๋ยวผมจะลองเอาไปเผาดู ตรงนี้อันตรายมาก ทอสจะหมดครับ หมดก็หมด อันตรายครับ จะแหลกๆนิดนึงนะครับ ตายแล้ว ทอสก็หมดแล้ว ไปกันต่อ อุ้ยไม่เห็น ไปก่อน โหเยอะมากคนตอนนี้ ตอนนี้เรารวยมากคน คลิป ก็ขออภัยด้วยครับที่ผมอาจจะพูดมากเกินไป แล้วก็คลิปอาจจะสั้นไปด้วย ครับ เราก็จะไปกันต่อเลย ง่ายๆกลัว กลัว เจอเสียงแปลกๆไหมเนี่ย เอนี่ที่เขาว่า กลัวให้มัน ลาพิษ ได้ลาพิษ อีกด้วย ก่อนไว้ครับปืนครับ ก็เอาไว้อัปเกรดอุปกรณ์แล้วก็ไว้คราฟปืนด้วย นี่ครับปืนได้นะครับ ครับถ้าลงมาก็สามารถครับ แล้วมอดนี้สมจริงอยู่นะครับ ก็ใช้ได้นะ ผมก็จะไปขุดไปเรื่อยๆ อ่าประมาณนี้ ได้เหล็กมาเท่าไหร่แล้วโอ้โหได้เหล็กมาสามสิบห้าก้อน skeleton skeleton โอ้ทำไมมันชอบจังอะ ตรงนี้ไม่มีอะไรถ้าเกิดเขาเห็นไม่เห็น สิ สองซอมบี้ ไป เดี๋ยวจะไปขุดเหล็กเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าตอนคืนหรือยัง แกะก็ยังไม่เจอ เจอลาพิษ โอ้โห เยอะมาก ตอนนี้ผมถือว่าผมมีลัคกี้นะ หรือว่าโชคนั่นเอง คลิปนี้อาจจะไม่ได้ต่อหรือว่าตัดต่อ ไม่แบบ กากาครับ ตัดต่อไม่เป็นเลย ง่ายๆ ก็คือแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย ผมเล่นในสัตว์ก็ ว้า มาดิ ผม เบิร์ดระเบิด นี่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 มืดเลย ปักเลยปักเขาเลย กลัวมันเกิดนะ ผมรู้สึกแหลกๆโอน โอ้โอเคมา อุ้ย เช็ค โอ้ยมันชอบเดินเองอ่ะ น่ากลัวมากถ้ำนะ เออหนึ่งเล็กมาก โอ้ย ปั๊บปั๊บ เพิ่มก่อนปั๊บปั๊บ จะขุดฐานด้วยครับ โอ้ย คิปเปอร์อุ้ยอุ้ยเยอะมาก ครับครับ มา ไปต่อไป โอ้ย อันตรายซุปเปอร์อันตรายเลยซุปเปอร์อันตราย โอ้ยไอ้ ผมบอกครับมันชอบเดินเองแล้วก็ โอ้ my god ผมว่าเราไม่ควรไปยุ่งกับถ้ำมากๆนะ ไปหาแกะก่อน ตรงนี้อันตรายมากไปไป ไปไป หนึ่งสอง สาม โอเคครับโอเคครับ ตอนนี้เราต้องหาที่ที่ปลอดภัย หรือว่าเราจะขุดรูหนู ไม่เอาดีกว่าครับ ถ้าขุดรูหนูนี่ สวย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  โหดเกิน ผมจะข้ามทะเลไปนะ ตรงนี้ตรงนี้ ว่ายน้ำไปกัน ครับ โอเค เราจะไปเรื่อยๆนะครับ ตึ๊กตึ๊กตึ๊กอุ้ยอ้อยอ้อยอ้อย จะไปปลูกอ้อยด้วยครับ เออ ผมจะเอา ไอ เขาเรียกว่าฟินปะ เจ้าฟินไปนะครับ เอาไปทำไมหรอ อู้อันนี้เป็น ดิน ผมก็จะเอาฟินไปด้วย มันจำเป็นมากเลยครับฟินนะครับ เอาไว้ทำ ลูกศร ต่างๆ ไม่รู้จะขุดเจอไหม จะขุดไปเรื่อยไม่รู้มันจะตอบไหมครับ อุ๊ยหนึ่งครับ ผมต้องการประมาณเยอะมาก เราก็ได้ดินเหนียวมาด้วยนะ แต่ว่าโชคดีนะดินเหนียวคือเราก็ใช้เหมือนกัน บางคนอาจจะไม่รู้ว่าดินเหนียว มันทำอะไรไม่ได้หรอก แต่ถ้าลงมอดนี้มาครับ ใช้จำเป็นนะครับ ใช้ เตาเผาหรืออะไรต่างๆนะ โอเค เราไปกันต่อ พูดมากเกินไป อู้โอ้ยอยู่ในน้ำ โอเค สวยงาม เป็นแค่แรงกระแทก แค่แค่อยู่ในน้ำก็ปลอดภัย มา ออกมา โอ้ยมา โอเค หาหมู่บ้านไงครับ โอ้ย กลางคืนแล้วหนักกลางคืนแล้วหนัก ฮีโร่บายตอนนี้ผมก็พร้อมบวกครับ อุ้ย creeper creeper แต่ฮีโร่บายมานี่น่าจะสู้ไม่ได้ อุ้ย หลบ หลบได้อะเป็นไง เวอร์ชันจาว่านี่ยิงโคตรกากแต่เวอร์ชัน Bedrock นี่ยิงอะไรอะ ยิงแม่นจัด อุ้ยอุ้ยโดนได้ไงอะ ซิกแซกหลบได้อะโอ้ยเก่งจังอะ เก่งจังอะ โอ้โหเราไม่ควรสู้กับ skeleton ครับไม่ควรอย่างมาก ไม่ควรอย่างมาก โอ้ยโอ้ไปกัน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  คลิปนี้น่าจะยาวกว่าคลิปอื่นนะครับ เพราะว่าผมจะพยายามปรับปรุงคลิปให้ดีขึ้นแล้วก็ไม่ทำให้แบบ มันคนดูน้อยอะนะ ผมเลยไม่ค่อยมี การทำคลิปอ่าไม่ได้ลงคลิปนานเพราะว่าคิดว่า ทำไปก็ไม่มีคนดูนะครับ ผมก็เลยคิด ครั้งหนึ่งก็ลองทำครั้งหนึ่งนะครับ ว่าตอนนี้ก็ไม่ต้องสนอะไรทำสนุกสนุกก็พอเฮ้ย มีไอตัวนี้ มีไอตัวนี้แปลว่า ซอมบี้จ็อกกี้จะมาดิ เฮีย เกิดใหม่พร้อมความใสไรครับ เดินใหม่ครับ นี่คือเหมือนเราเริ่มจากศูนย์ครับ เจอหมู่บ้านนะ อยากเจอหมู่บ้านนะ ผมจะไม่มีการ skip หรืออะไรนะ แต่ ที่ skip ไปคือการ skip ไปตั้งค่านะ อันนั้นไม่นับ โอเคครับ ว้า นี่สินะ ที่เขาเรียกว่า คน เดินไม่ดูตาม้าตาเรือ ไม่ดูทางเลยเรา งั้น ขุดถ่านสักหน่อยครับ หายเครียดก็ ขุดถ่านไป ขุดถ่านให้หายเครียดไป เนี่ยโอเค ถ่าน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  ขุดใต้น้ำคือขุดช้ามาก ยิ่งโดนไอ้ เจ้าการเดียนอะไรสักอย่าง เอาใส่บัฟเราบัฟเรานะ ยิ่งโคตรช้าครับขุดคือไม่ได้เลย มันต้องหาวิธีจัดการกับมัน ไม่รู้จะสู้ยังไง ในเมื่อ Minecraft เขาเพิ่มบัฟมา เขาควรปรับปรุงหน่อยนะแบบ แบบกินนมแล้วมันก็แบบต้องรอประมาณหนึ่งนาทีถึงจะ ใช้คำสาปได้ก็แบบนี้คือจะดีนะ สำหรับมือใหม่อย่างผมก็ไม่ได้ ครับ ผมไม่เคยเจอมาแล้วคือแบบสู้ไม่ได้เลย นะ ขุดไปหามันยังไม่เจอ เราต้องหาน้ำยาผมไม่รู้วิธีทำหานะครับเราก็จะไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอหมู่บ้าน แล้วก็เจอ skeleton เมื่อกี้ ไม่ดี กรวดกรวด gravel โอ้รัวๆเลยเฮ้ย ดีไปเปล่าดีไปเปล่า ก็มีวิธีหนึ่งนะ โอ้เยอะมาก เท่าไหร่เนี่ย หกอันถือว่าดีครับ ขึ้นกลับไปแล้วเราจะไม่เสี่ยงที่ทำอีกแล้ว ผมไม่อยากตายเยอะเพราะว่า เราจะจบให้เร็วที่สุด ไม่รู้จะจบเร็วเท่าพี่ปิมเขาไหมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้สนใจหรอกว่า ไงก็ไม่เร็วกว่าอยู่แล้ว อันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะ เขาจบในวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ ไม่ชี้ด้วยไม่รู้ไม่ชี้ครับ แต่ที่ผมสนคือ การหาหมู่บ้านตอนนี้ หาหมู่บ้านให้เจอ แล้วก็หาแกะ แกะก่อน คือเราจะฆ่ามันนะหรือจะทำที่ ได้นะแต่มันก็ต้องฆ่า นะครับอยู่ดีเพราะว่ามันก็ต้องฆ่า นั่นแหละเหตุผล ก็ ผมก็จะลองหา อู้ ลา อันนี้อะไร อูฐหรือแพะหรืออะไรอ่ะ คือตัวอะไร อืมคือตัวอะไรวัวไม่ใช่ดิวัวเพราะวัวอะไรอ่ะ อืม โอ้ยโอ้ย แกะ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  แกะตัวแรกที่เราเจอครับยินดีด้วยคุณเป็นแกะตัวแรก ที่ผมเจองั้นลาก่อน โอ้ทีเดียวแตกเหรอ ปกติมันต้องสองที่สงสัยมันตกจากที่สูงมาวะ ไปกันต่อได้แกะมาแล้วอันนี้ตัวอะไรอ่ะ ตอบเลยปะ ไม่ตอบครับแต่แต่เวล มาฆ่าทำไม โอ้ยไม่ค่อยเจอแกะเลย แล้วเจอฐาน แล้วบอกไว้ก่อนนะจะไม่มีการเล่นนอกคลิปนะครับจะเล่นแค่ในคลิปอย่างเดียว เพราะ ผม ขี้เกียจ ง่ายๆ ไปตามหาหมู่บ้านกันต่อ ก็ว่าคลิปนี้น่าจะยาว อ่า โอ้ โอ้ เจอแล้วครับหมู่บ้าน เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ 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 ขโมยเตียง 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 เตียง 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 ขอเตียงเด้อ เอามา
อา
ก็ในหมู่บ้านนี้ครับ
อีดือ
ก็สาเราก็จะได้แบบพวกชาวบ้านเนี่ย เอามาทำฟาร์มโกเลมนะครับ หรือว่าเอามาช่วยกัน enchant นะครับ ก็ดีมาก ถ้าเจอหมู่บ้าน เออขออนุญาตไอครับ <coughs> อ่า ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะ ใครเนี่ย อาวุธนะครับ อุ้ย อันนี้ดาบ enchant แปดเลยโห แค่ดาบเหล็กนี่นะ เผาไหม้ความคมสอง โอ้โห เราก็แลกเป็น emerald แล้วก็แลกเป็ด emerald ครับ ตอนนี้ได้สอง emerald มาก่อน แลกไปเรื่อยๆ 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 จนกว่าจะครบครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ งั้นก่อนที่เราจะจบนะครับ ขออนุญาตขุดถ่านแป๊บนึง แป๊บนึงก่อนจบ ขอขุดถ่านหนึ่ง อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปเจอกันต่อที่ อี พี หน้านะครับ ตอนนี้คลิปนี้ก็นานเกินไปแล้ว สวัสดีครับ มีฉากจบคลิปเปล่าวะ คือต้องมีไหมครับเนี่ย ไม่มีเนาะ ต้องมีหรอก ไม่ต้อง